7 วิธีที่จะทำให้คุณมีความสุขและความมั่งคั่งค่ะ โค้ชวาสนาโซจานอฟสกี้ค่ะ ต้องขอชื่นชมทุกคนทุกท่านมากเลยนะคะ ที่ทุกท่านค่ะเป็นคนที่รักในการเรียนรู้รักในการพัฒนาตนเองนะคะ ต้องขอชื่นชมและขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทุกคนทุกท่านด้วยค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องโค้ชวาสนานางฟ้าไลฟ์ออนไลน์ค่ะ และสิ่งที่โค้ชมาแบ่งปันทุกท่านค่ะ วันนี้เป็นความรู้วิธีการที่ 4 ค่ะ ที่จะทำให้คุณค่ะประสบความสำเร็จมากขึ้น มั่งคั่งมากขึ้น มีความสุขมากขึ้นนั่นเอง คุณสามารถที่จะเอาเทคนิค เอาวิธีการ เอาเคล็ดลับเหล่านี้นะคะ ไปใช้กับตัวคุณเองค่ะ แล้วคุณสามารถที่จะเอาไปแบ่งปัน เอาไปบอกต่อเพื่อบอกคนให้เขาได้รู้ ว่าคุณเจอเคล็ดลับดีๆ คุณเจอวิธีการดีๆ ที่จะทำให้มีความสุขมากขึ้น ประสบความสำเร็จมากขึ้น และมีความมั่งคั่งเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะ และทุกคนค่ะ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดคอมเมนต์ อย่าลืมกดหัวใจ กดแชร์แบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนของเราบนโลกออนไลน์ ให้เขาได้รู้ความรู้ดีๆเนี่ยค่ะ เหมือนคุณด้วยนะคะทุกคนจ๋า และค่ะ วิธีการที่ 4 นี้ที่จะทำให้คุณค่ะสำเร็จมากขึ้น มีความสุขมากขึ้น และทำให้คุณมีความมั่งคั่งมากขึ้น นั่นก็คือ คุณจะต้องควบคุมการเงินของคุณเองค่ะ ควบคุมการเงินคืออะไรคะ ควบคุมการเงินคือการที่คุณค่ะ จะต้องรู้จักใช้ รู้จักจ่าย รู้จักออม รู้จักลงทุน รู้จักต่อยอด รู้จักเอาเงินเนี้ยค่ะ ไปสร้างความสำเร็จที่ให้มันเพิ่มพูนมากขึ้น อย่างโค้ชเองค่ะ ส่วนออมก็ออม ส่วนที่ลงทุนก็ลงทุน ส่วนที่เก็บไว้เป็นการเรียนรู้พัฒนาตนเองต่อยอด เพื่อที่จะซื้อวิชาให้กับตัวเองเนี่ยค่ะ โดยที่ไม่ต้องลองผิดลองถูกเอง โค้ชก็ซื้อค่ะ คอร์สเรียนออนไลน์มีคอร์สอะไรดี เรียนกับกูรูคนที่เขาสำเร็จ เรียนกับกูรูคนที่เขาทำได้ โค้ชก็จะมีการแบ่งเงินออมเงิน เพื่อเอาไปพัฒนาในด้านของการเพิ่มความรู้ให้กับตนเองสม่ำเสมอทุกเดือนเลยค่ะทุกคนค่ะ ส่วนออมส่วนออม ส่วนใช้ส่วนใช้ ส่วนที่เราจะต้องลงทุนก็ลงทุน ส่วนที่จะต้องเอาไปพัฒนาตนเองก็ต้องลงทุนเพื่อพัฒนาตนเองด้วย และการพัฒนาตนเองนี่แหละค่ะทุกคน ที่จะทำให้คุณค่ะมีรายได้เพิ่มหลายหมื่น มีรายได้เพิ่มเป็นหลักแสน มีรายได้เพิ่มหลายๆแสน มีรายได้หลักล้านได้ เกิดจากการที่คุณค่ะ จะต้องบริหารจัดการเรื่องเงินของคุณให้ได้ เมื่อก่อนค่ะโค้ชเป็นคนที่รักในการช้อปปิ้งมาก แต่ทุกวันนี้ค่ะ โค้ชตัดการช้อปปิ้งออกช้อปปิ้งอยู่นะ แต่ช้อปปิ้งให้น้อยลง แล้วโค้ชค่ะเอาเงินไปทำอย่างอื่นในการที่จะพัฒนาตนเองให้มากขึ้นนั่นเอง ทุกคนสามารถเอาเคล็ดลับนี้ไปใช้นะคะ ทุกคนค่ะสำเร็จไปด้วยกันค่ะ